อยู่งานเลยค่ะ น้องคอยอยู่หา
ไอ้อ้ำมึงเลยเป็นหนี้ผู้ใดอยู่วะอ้ำ
คอยที่เป็นหนี้ผู้ใดมีแต่คนเนี่ยว่าเป็นหนี้คอยคุยน้ำเตะก้นมันเบิดทุกคนนี่แหละ
เออ ผู้ไทย วิดีโอเนี่ยคันนี้นี่นะเขานำหอดหมองเลยเด้มันพ่อป้ายนี่ สร้างว่าแท้ นี่เขาว่าตรงหนึ่งให้เพิ่นมาซื้อน้ำมันนี่แบ่งกันกินเอา อย่างใดอย่างหนึ่งเอาหลายอย่างมันเมื่อย มันนอนทุน อันเขาสิซื้อเขาก็มาซื้อน้ำพ่อค้าขายหมูทอดนี่ก็จบเลย เอาจังสิล่ะ
50 บาทนะครับยั่ว
ไอ้อ้ำเมาอยู่เดี๋ยวนี้เอ้ยขายซอยเนี่ยให้มือละจักบาทเนี่ย
50 บาท
ให้มือละ50สิ มันสิ คุ้มค่าตื่นแต่เช้าอยู่ที่นี่
เฮ็ดนี่ถุงละ50 บาทดิ
ฮะ
เฮ็ดนี่ถุงละ50 บาท
เฮ็ดนี่คือถือลงเมื่อวานคือ30ลงเมื่อวานคือ50
เอามื้อนี้ก็50นี่ล่ะ
คือเขียนยิ้มหาน่ะ
นี่หายใจ50 50 50
โอ้ยเอากำไรเครื่องตัวเครื่องเลยตัวนี้
เอาให้คนก็ถูก ถือมา40 บาทก็ได้10 บาทขายว่าเวิร์ดของกระแก่ไปแจกหมดเลย เมื่อวาน
เอาเมื่อวานนี่ถุงเดียวถุงสุดท้ายนึงเนาะถุงสุดท้ายนี่ก็
นี่เขาได้นะ ขอแย่
ยังไปญาติขึ้นมาอยู่ เขาเอิ้นขายผ่านมันสิกะเก็บของแล้วมันก็ต้องขายโลออกเอาทุนขึ้นมาไปซื้อใหม่มึงจะนั่งเผาเบิดมือที่เหลือถุงเดียวนั่น นี่มันคือการตลาดเว้ย
เขาตัดแต่
เหลือถุงเดียวยังสิ ขายไปแล้ว30ยังสิเดินญาติขึ้นมาอยู่ป้าเทศแบบนี้กู เครียดเด้ เนี่ยเป็นฉันนี่ฉันซื้อไปแล้วมีคนมาญาติขึ้นนี่ฉันเครียดแห้งแท้ดิเดี๋ยวนี้ ฟาดง่วงฟาดง่าพุ่นเด้ อ้าว ไม่ไงเราเอาเงินมาให้ล่ะเห็นบ่ เอาทำไมเอาแต่
ขอบคุณค่ะแกงฟักทองใส่ไก่จ้า ถุงนึงเนาะ30 บาทจ้ะ
เฮ็ดคือแท้อ้ำ อ้ำเป็นตารวยอยู่บ่อ้ำ
แม่น
ป๊าด
บ่รวยอยู่บ่ได้นะ สะเดากำละ 10 บาทจ้า